Now I'm lost and I'm screaming for help alone.
สวัสดีชาว biker ทุกคน วันนี้เราจะไป meeting ที่เดอะนาวจอมเทียน meeting กับกลุ่มสายหลงและยูนิค มากันเยอะเลย เดี๋ยวจะพาชมบิ๊กไบค์คันอื่นครับ
เรามาชม R6 กับ R7 R6 ปะทะ R7 มิติตัวรถ
R6 ดูมีมิติกว่ามันมีสติกเกอร์ขาวตัด R7 มันทึบไปเลย
จริงๆเราก็ทำได้นะ
ด้านหลัง R6 ก็ใหญ่กว่า R7 ในส่วนของปีกหลัง
เบาะหลังเท่ากันไม่แน่ใจว่าสามารถถอดใส่สลับกันได้หรือเปล่า ถังน้ำมัน R6 ใหญ่กว่า
ถังมันใหญ่กว่านะเนี่ย
R7 ถังน้ำมัน R6 17 ลิตร ส่วน R7 13 ลิตรครับผม ได้เวลากลับบ้าน เอ้ายังไม่ทันถึงไหนเลย
ขับอะไรของเธอเนี่ย ไม่บอกว่าขับเป็น
ขับได้ ไม่ได้กินเลย
ให้เขาขับไหม
ไม่ ตะกี้มันโค้งอันนี้ เอ๊ะทำไมมันไม่นี่วะ
ขับได้ไหม เออเป็นไรอ่ะ งั้นก็ไม่ต้องขับ ต้อง ไม่ เขาไม่ได้เป็นไรแต่เธอทำให้เขาเจ็บตั้งกี่แผล2-3 แผลเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาขับเอง
ไม่ต้องเขาขับเอง
เขาขับเอง นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ เขาขับเอง
เฮ้ยติง เขาไม่ได้กิน
เออ
จริงเหรอเองจะมาหักหน้าเขา
ขึ้น ไม่หักขึ้นขึ้น เขาเจ็บแผล
เองเจ็บเองก็นอนดิ
ขึ้น
เดี๋ยวเขาขับเอง
หนึ่ง จะเขาขับ
เขาได้แน่นะ
เออ